คุณผู้ชมคะสำหรับในพื้นที่จังหวัดหนองคายเนื่องจากช่วงนี้เกิดอุทกภัยนะคะหน่วยงานทหารในพื้นที่ตลอดจนหน่วยงานภาคส่วนอื่นๆที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือประชาชนอย่างต่อเนื่อง
อืมค่ะ
กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีมอบหมายพันเอกสุคนธรัตน์ชาวพงศ์รองผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สามรองผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีนำกำลังพลพร้อมด้วยยุทโธปกรณ์เข้าให้การช่วยเหลือในการขนย้ายสิ่งของเครื่องใช้ไฟฟ้าโต๊ะเตียงที่นอนและสิ่งของอื่นๆรวมไปถึงการจัดรถครัวสนามของหน่วยเพื่อทำการประกอบอาหารแจกจ่ายให้กับประชาชนในพื้นที่ตลอดจนการช่วยก่อกระสอบทรายให้กับประชาชนที่ประสบภัยน้ำท่วม ซึ่งศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองพลทหารราบที่สามยังได้นำน้ำดื่มสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นไปแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนในขั้นต้น จากสถานการณ์ในปัจจุบันค่ะในพื้นที่อำเภอท่าบ่อบริเวณปากห้วยโมงซึ่งออกจากตัวเมืองท่าบ่อไปประมาณห้ากิโลเมตรน้ำท่วมเป็นบริเวณกว้างเรือกสวนไร่นาของชาวบ้านตลอดจนบ้านเรือนประมาณเกือบสามร้อยครัวเรือนและบริเวณพื้นที่ตำบลเวียงคุกอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายเกิดปัญหาน้ำท่วมจากภาวะน้ำโขงที่ล้นตลิ่งและมีบ้านเรือนอยู่ริมน้ำโขงจำนวนมากซึ่งได้รับผลกระทบประมาณแปดร้อยครัวเรือน โดยระดับน้ำต่ำกว่าถนนเลียบริมโขงประมาณหนึ่งเมตรครึ่งถึงสองเมตรค่ะ ถ้ามวลน้ำไม่เพิ่มอีกในช่วงระยะเวลาสักประมาณ สองถึงสาม วันก็สถานการณ์น่าจะคลี่คลายลง ปัจจุบันทางหน่วยยังคงมีการประสานงานติดตามสถานการณ์ร่วมกับส่วนราชการในพื้นที่อย่างใกล้ชิดและต่อเนื่องค่ะ